春节快要来了你好สวัสดีค่ะจีจีนะคะ กลับมาที่ช่อง JIAJIAcademy ใกล้ตรุษจีนแล้ว ทุกคนสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมเราจะต้องจุดประทัด แล้วก็ใส่เสื้อสีแดงในวันตรุษจีน ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมกดติดตามจีเจียแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนทุกคนน่าจะคิดถึง playlist เจีย Classroom ที่เราห่างหายไปนานมากค่ะ เรามีสองตำนานมาดูกันเลย ตำนานที่หนึ่งก็คือ เหนียนเป็นสัตว์ประหลาดที่จำศีลอยู่ในทะเลตลอดทั้งปี แต่จะมีหนึ่งวันที่เหนียนตื่นมาหากิน เหนียนกินมนุษย์เป็นอาหาร และในเวอร์ชันนี้จะชอบกินเด็กมาก โดยเหนียนมีเขา มีกรงเล็บแหลม เขี้ยวใหญ่ และสามารถขย้ำคนกินได้ห้าคนในคำเดียว บอกเลยว่าถ้าเหนียนอยู่ในปัจจุบันนี้พวกเราคงเอ่อโดนขย้ำโดยเหนียนกันไปเรียบแล้ว หลุดเรื่องกลับมา และหนึ่งวันที่เหนียนออกหากินนั้นคือหนึ่งวันก่อนตรุษจีนนั่นเอง โดยหนึ่งวันก่อนหนึ่งวันก่อนตรุษจีน ไม่ได้งงใช่ไหมคะ ก็คือว่าก่อนวันชิวอีกนั่นแหละค่ะ คนจะจะหลบซ่อนในถ้ำ คนทำแบบนี้เนี่ยวนไปวนไปวนไปทุกปี จนมีวันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งถืออุปกรณ์ไล่เหนียนออกมา ซึ่งก็คือเสื้อสีแดงกับประทัด นั่นเอง แต่ว่าไม่มีใครเชื่อและก็เกือบจะทำแบบเดิม แต่มีเด็กคนหนึ่งเชื่อและทำ ผู้คนเฝ้าดูมากมาย และเรื่องก็เป็นไปตามปกติ เพราะคืนนั้นเหนียนก็กำลังจะมาขย้ำคนกินเหมือนเดิม แต่ที่ปีนี้ไม่ปกติ ไม่ได้หมายถึงว่าปี สองห้าหกห้า ปีนี้นะคะ หมายถึงว่าปีนี้ในตำนานนะคะ แต่ว่าปีนั้นเนี่ยไม่ปกติ เพราะคนใส่ชุดสีแดงและจุดประทัด ก็คือว่าเหนียนมันกลัวสีแดงกับเสียงดัง เหนียนก็เลยกลัวแล้วกลับทะเลไป คนทำแบบนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน แต่ฟังถึงตอนนี้แล้ว ทุกคนอย่าเพิ่งกดปิดคลิปนะคะ เพราะว่ามีอีกหนึ่งตำนาน ก็คือว่าเริ่มต้นเหมือนกันก็เนียนเป็นสัตว์ประหลาดที่จำศีลอยู่ในทะเลตลอดทั้งปีปี แต่มีหนึ่งวันที่เหนียนออกมาหากิน เหนียนกินมนุษย์เป็นอาหาร แต่ในเวอร์ชันนี้ไม่ได้ชอบกินเด็ก เหนียนมีเขากรงเล็บแหลม เขี้ยวใหญ่ แต่ว่าในตำนานนี้ไม่ได้บอกว่ากินคนได้กี่คนในคำหนึ่งนะคะ หนึ่งวันที่เหนียนออกหากินคือหนึ่งวันก่อนตรุษจีน โดยหนึ่งวันก่อนวันนั้น คนเนี่ยจะขึ้นไปหลบหนีกันบนภูเขาและวันตรุษจีนจึงจะลงมา คนทำแบบนั้นวนไปวนมาทุกปี มีวันหนึ่งชายแก่คนหนึ่งเสนอวิธีไล่เหนียน แต่วิธีจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ก็คือห้อยโคมไฟ และจุดประทัด และก็ไม่มีใครเชื่อเหมือนเดิม ภรรยาของเขาก็เลยเสนอวิธีที่จะทำให้คนเชื่อมา เขาก็เลยทำตามวิธีของภรรยาเป๊ะเลย และปีนั้นเหนียนก็มาตามปกติเหมือนตำนานที่หนึ่งเป๊ะเลย ปีนั้นไม่ปกติ เพราะว่าเหนียนได้ยินเสียงดัง กับเห็นแสง เหนียนกลัวแสงและเสียงดัง เหนียนก็กลับทะเลไป คนทำแบบนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และขอปิดท้ายนะคะ ตำนานนี้บอกถึงเรื่องการเชิดสิงโตด้วย การเชิดสิงโตก็คือการไล่ความชั่วร้ายในวันตรุษจีนหรือว่าเหนียนออกไป เพราะตำนานนี้เหนียนก็คือสิงโตค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ ขอไปตกแต่งบ้านตามที่บอกก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชุนเจียควายเลอ